พศ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมา ท่านผู้ว่ามาเป็นประธาน และก็ท่านทุกๆท่านได้ให้บุคคลได้รับรู้ถึงอัตลักษณ์และคุณภาพของสินค้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งยัง สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งสองท่าน ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน ท่านพาณิชย์จังหวัด ท่านแล้วก็โอกาสทางการค้าให้กับสินค้าเกษตร เกษตรแปรรูป สินค้าเด่นและสินค้าอัตลักษณ์ ที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย ก็จะได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่ได้กล่าวมาสินค้าเด่นเกษตรแปรรูปสินค้าอัตลักษณ์สินค้าที่เป็นเศรษฐกิจสู่ความยั่งยืนต่างๆนะครับ ให้
และเราก็พร้อมรับด้วยล่ะ อ่า เป็นจังหวัดเชียงไฮ้
ซื้ออะไรเท่าไหร่ดีซื้อซื้อให้ครบร้อยครับจะเป็นการดีที่สุดแล้วก็ถ้าซื้อเยอะกว่านั้นก็แค่จ่ายเพิ่มไปส่วนต่าง
ใช่เลย
สมมติซื้ออ่าซื้อไก่ทอดนะครับนะครับ
อ่ะ
กับบรรยากาศดีๆแบบนี้อากาศเย็น
ตั้งแต่
ไปเลยครับไปเลยครับ
สบายชื่นใจ
มากเลยชื่นใจมากเลยเพราะว่าเราจะชุ่มฉ่ำไปด้วยกันนะคะ
<laughs> นะ นะครับ นี่คือความร่วมมือครับของผู้บริหารนะครับที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นมาได้ครับ
แม่ค้ามือ มือฉมังไง
กับงานแม่ฮ่องสอน Agri Garden and Beyond
อ่า
บาท
มีไหมฮะ
one hundred baht have
โอเคมาเลยจ้ะ
the num number of three of these three four and six
อ่าไหนขอเช็คหน่อยครับ ขอเช็คหน่อย
สามสี่